สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ NewVeerachai พอดแคสต์ครับ วันนี้ผมจะมาสรุปหนังสือที่ดีกันอีกเล่มหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Think Faster Talk Smarter หรือแปลเป็นไทยง่ายๆว่าคิดให้เร็วพูดให้ฉลาด เขียนโดยคุณ Matt Abrahams ครับ อาจารย์สอนการสื่อสารจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด หนังสือเล่มนี้เขียนขึ้นมาเพื่อช่วยให้เราพูดสื่อสารได้ดีขึ้น ในสถานการณ์ที่กดดันต่างๆ โดยเฉพาะเวลาที่เราต้องพูดแบบกระทันหันไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนเช่นตอนถูกเรียกให้พูดในที่ประชุมทันที ถูกถามคำถามในงานสังสรรค์แบบไม่ทันตั้งตัว หรือต้องตอบคำถามสำคัญแบบไม่ทันได้เตรียมใจไว้ ผู้เขียนบอกว่าถ้าเราฝึกทักษะพวกนี้ได้ เราจะพูดได้อย่างมั่นใจ น่าสนใจ และที่สำคัญคือสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างได้มากขึ้นด้วย วันนี้ผมเลยจะมาเล่าสี่เทคนิคสำคัญจากหนังสือเล่มนี้ให้ฟังกันครับเทคนิคที่หนึ่ง จัดการกับความวิตกกังวล เวลาที่เรากังวลมันทำให้เราตื่นตระหนก สมองว่างเปล่า และลืมสิ่งที่อยากจะพูดไปหมด ผู้เขียนแบ่งอาการวิตกกังวลออกเป็นสามแบบ พร้อมวิธีแก้ดังนี้ครับ แบบที่หนึ่งคืออาการทางกายครับ เวลาเรากังวล ร่างกายเราจะแสดงอาการชัดเจนดังนี้ครับ หัวใจเต้นเร็ว หายใจถี่ ตัวร้อน เหงื่อออกมาก วิธีแก้ไขง่ายๆก็คือ หนึ่ง หายใจช้าๆเป็นจังหวะครับโดยพยายามหายใจออกให้นานกว่าหายใจเข้าสองเท่า ตัวอย่างเช่นหายใจเข้านับ หนึ่ง สอง สาม และหายใจออกนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก วิธีนี้มีผลลัพธ์ทางวิทยาศาสตร์จริงๆ เพราะช่วยลดคาร์บอนไดออกไซด์ในร่างกายทำให้ระบบประสาทสงบลงได้ครับ วิธีแก้ที่สองนะครับ คือการจับของเย็นๆไว้ในมือ เช่นแก้วน้ำเย็นหรือก้อนน้ำแข็งห่อผ้าสังเกตไหมครับว่าเวลาเราตื่นเต้นหรือกังวลมือมักจะร้อน การถือของเย็นจะช่วยลดอุณหภูมิร่างกาย ทำให้เหงื่อออกน้อยลง และช่วยลดอาการหน้าแดงได้ด้วยครับ แบบที่สองครับ คืออาการทางอารมณ์ เมื่อเรากังวลมันมักจะเป็นวงจรที่ไม่ดีครับ ยิ่งกังวลก็จะยิ่งกังวลมากขึ้น จนขาดความมั่นใจและลืมทุกอย่างที่อยากจะพูด สำหรับวิธีการจัดการกับอาการทางอารมณ์มีดังนี้ครับหนึ่ง ฝึกสติครับ คือการรู้ตัวว่าความกังวลเป็นแค่ความรู้สึกไม่ใช่ตัวตนของเรา เปรียบเหมือนเรากำลังมองเมฆลอยผ่านท้องฟ้าไป ไม่ใช่เราเป็นเมฆก้อนนั้น และลองทำแบบนี้ดูครับ หากรู้สึกกังวลให้บอกตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกกังวล แทนที่จะบอกว่าฉันกังวลมาก เพียงเปลี่ยนมุมมองนิดเดียวครับ จะช่วยให้เรารู้สึกว่าเราควบคุมความกังวลได้มากขึ้น วิธีที่สองครับ คือเปลี่ยนความกังวลเป็นความตื่นเต้นความจริงแล้วอาการของความกังวลและความตื่นเต้นคล้ายกันมากๆครับ คือหัวใจเต้นเร็ว มือเย็น สิ่งที่ต่างกันคือมุมมองของเราครับ ลองทำแบบนี้ดูครับ พูดกับตัวเองว่า ฉันรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้พูด แทนที่จะคิดว่า ฉันกังวลมากนะที่จะต้องพูด การเปลี่ยนคำพูดแบบนี้กับตัวเองจะช่วยให้เรารู้สึกว่าเราควบคุมสถานการณ์ได้ดีมากขึ้นเช่นกันครับ และแบบที่สามครับคืออาการทางความคิด เวลาเรากังวลความคิดมักจะคิดแต่ด้านลบๆครับ เช่นถ้าคุณถูกถามในงานเลี้ยงและต้องใช้เวลาคิดสักนิดหน่อย คุณอาจจะกังวลว่าทุกคนคงคิดว่าฉันเข้าสังคมไม่เก่งหรือพูดไม่ได้เรื่องแน่ๆเลย สำหรับวิธีการจัดการกับความคิดลบๆนะครับ วิธีที่หนึ่งคือพูดให้กำลังใจตัวเองครับ พูดประโยคเชิงบวกกับตัวเอง เช่น ฉันเตรียมตัวมาดี หรือฉันรู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้ว นึกถึงเหตุผลที่เรากำลังทำสิ่งนี้อยู่ครับ เพื่อเตือนตัวเองถึงเป้าหมาย หรือนึกถึงคนที่เรารักครับ เพื่อให้หายความกังวล สำหรับเรื่องนี้มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากกันครับ นักแสดงหลายๆคนก็จะมีของที่เป็นเหมือนเครื่องรางติดตัวครับ ไว้เวลาแสดงหรือตอนที่ต้องพูดหรือออกรายการต่อหน้าคนเยอะๆ อาจจะเป็นรูปถ่ายคนที่รัก หรือเครื่องประดับพิเศษ เพื่อช่วยให้หายประหม่า ซึ่งคุณก็สามารถทำแบบนี้ได้ครับ วิธีจัดการกับความคิดลบวิธีที่สอง คือยอมรับว่าความกังวลเป็นเรื่องปกติของทุกคนครับ เตือนตัวเองว่าทุกคนก็รู้สึกกังวลในสถานการณ์แบบนี้ไม่ใช่แค่คุณครับ แม้แต่คนที่ดูมั่นใจมากๆก็สามารถกลัวหรือกังวลได้เหมือนกัน คนที่คุณกำลังคุยด้วยตอนนี้ก็มีเรื่องกังวลใจเหมือนกัน ลองสังเกตนักพูดมืออาชีพหรือดาราดังๆครับ หลายคนยอมรับว่ากังวลก่อนขึ้นเวที แสดงว่าความกังวลเป็นเรื่องปกติสำหรับทุกคนจริงๆ เรามาต่อที่เทคนิคที่สองครับ มองการพูดคุยเป็นโอกาสไม่ใช่ภัยคุกคาม ทำไมมุมมองถึงสำคัญครับ ปกติเรามักมองการพูดแบบไม่ได้เตรียมตัวไว้ก่อนว่าเป็นเรื่องน่ากลัว ทำให้เรารู้สึกต้องป้องกันตัว ปิดกั้น และสื่อสารได้ไม่ดี ความรู้สึกแบบนี้แสดงออกทั้งทางร่างกายและน้ำเสียง มุมมองแบบป้องกันตัวสร้างวงจรร้ายๆหรือวงจรที่ไม่ดีกับเราครับ คือ หนึ่ง เราจะกังวล สอง คือแสดงท่าทางกังวล สาม ยิ่งรู้สึกกังวลมากขึ้นไป และ สี่ ก็จะวนกลับไปข้อหนึ่งใหม่ ผู้เขียนแนะนำให้เราเปลี่ยนมุมมองสักนิดครับ มองการพูดโดยไม่ได้เตรียมตัวว่าเป็นโอกาส แทนที่จะเป็นภัยคุกคาม เมื่อเราผ่อนคลายและเปิดกว้างมากขึ้น คนรอบข้างก็จะตอบสนองในเชิงบวกเช่นกัน และเป็นการสร้างบรรยากาศที่ดีในการสนทนาด้วย วิธีการพัฒนามุมมองเชิงบวกมีดังนี้ครับ หนึ่ง มุ่งเน้นการเติบโต เปลี่ยนจากความคิดแบบตายตัวว่าฉันไม่เก่งเรื่องการพูด เป็นความคิดที่ดีหรือแบบเติบโตที่ว่าฉันกำลังฝึกฝนและพัฒนาทักษะการพูดอยู่ ในความเป็นจริงแล้ว คนที่คิดว่าทักษะเป็นสิ่งที่พัฒนาได้ มักประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่เชื่อว่าความสามารถเป็นสิ่งที่ตายตัวนะครับสำหรับตัวอย่างในเรื่องนี้นะครับ แทนที่จะคิดว่าฉันพูดไม่เก่งในที่สาธารณะ ให้คิดว่าฉันยังไม่เก่งเรื่องการพูดในที่สาธารณะ แต่ทุกครั้งที่ได้พูดฉันจะเรียนรู้และพัฒนาได้ยิ่งขึ้นไปอีก ข้อที่สองครับสำหรับวิธีพัฒนามุมมองเชิงบวก คือมุ่งเน้นไปที่ผู้ฟัง แทนที่จะกังวลว่าตัวเองจะทำได้ดีแค่ไหน ให้คิดว่าจะช่วยคนฟังได้ยังไงบ้าง ลองทำแบบนี้ครับ ก่อนพูดถามตัวเองว่า ฉันจะช่วยคนฟังได้อย่างไรบ้าง พวกเขาต้องการข้อมูลอะไร พวกเขากังวลอะไร และฉันจะทำให้สิ่งซับซ้อนนั้นเข้าใจง่ายขึ้นได้ยังไง เมื่อเราเน้นที่การช่วยเหลือผู้อื่น ร่างกายจะปล่อยฮอร์โมนออกซิโตซินและเซโรโทนิน ซึ่งช่วยให้เรารู้สึกกล้าหาญขึ้นและเชื่อมต่อกับผู้อื่นได้ดีขึ้น นักวิทยาศาสตร์เรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Tend and Befriend Response ครับ หรือแปลว่าการตอบสนองแบบอบอุ้มและสานสัมพันธ์ เทคนิคที่สาม คือหลุดจากกรอบความคิดแบบเดิมๆ การติดกับดักความคิดแบบเดิมๆ เวลาที่เราเจอสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคย เรามักใช้วิธีคิดหรือพูดแบบเดิมๆที่เคยใช้มาก่อน ในด้านจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่าทางลัดทางความคิด ซึ่งเจ้าทางลัดทางความคิดนี้ช่วยให้เราตัดสินใจได้เร็วครับในชีวิตประจำวัน เช่นการเลือกเสื้อผ้าไปทำงานโดยไม่ต้องคิดมาก แต่ในการสื่อสารมันอาจทำให้เราติดกรอบและพลาดโอกาสที่จะเชื่อมต่อกับผู้อื่นอย่างแท้จริง สำหรับตัวอย่างง่ายๆในเรื่องนี้ เวลาไปงานเลี้ยง เราอาจพูดถึงแต่เรื่องงาน เพราะคิดว่ามันเป็นหัวข้อที่ปลอดภัย ทั้งๆที่จริงๆแล้วการแบ่งปันเรื่องส่วนตัวหรือความสนใจด้านอื่นๆ อาจสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกว่าด้วย หรือเวลาเห็นเพื่อนผอมลง เรามักก็พูดทันทีว่า เอ้ย คุณดูดีขึ้นนะ โดยที่ไม่รู้ว่าเขาอาจจะป่วยหรือมีปัญหาด้านสุขภาพอยู่ก็ได้ และอีกหัวข้อย่อยหนึ่งในเรื่องนี้นะครับ คือวิธีการเอาชนะความคิดแบบเดิมๆ ข้อที่หนึ่งคือการสังเกตตัวเองว่าเมื่อไหร่ที่เราใช้ความคิดแบบเดิมๆ สังเกตว่าในสถานการณ์ไหนที่เรามักโต้ตอบออกไปแบบอัตโนมัติ โดยเฉพาะมักจะเป็นในสถานการณ์ที่เครียดหรือกดดันครับ ข้อที่สอง ลองทำอะไรที่แตกต่างจากเดิมบ้าง ถ้าปกติเราเริ่มประชุมด้วยการพูดเอง ก็ลองให้คนอื่นเป็นคนเริ่มก่อนบ้าง หรือถ้าเราชอบเตรียมบทพูดยาวๆ ลองเปลี่ยนเป็นพูดให้สั้นลง และเปิดโอกาสให้มีการพูดคุยมากขึ้น สำหรับตัวอย่างถ้าเคยเป็นคนตอบคำถามด้วยคำตอบสั้นๆ เช่น ดีครับ ดีค่ะ เมื่อมีคนถามว่าเป็นอย่างไรบ้าง ลองตอบให้มีรายละเอียดมากขึ้น เช่นสัปดาห์นี้เหนื่อยหน่อยครับกับงานใหม่ แต่ก็สนุกดีได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะเลยครับ และอีกเรื่องหนึ่งคือความสมบูรณ์แบบสร้างแรงกดดันที่ไม่จำเป็นครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นอีกกับดักหนึ่งที่พยายามทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ ซึ่งเป็นการสร้างแรงกดดันมหาศาลทำให้เราสื่อสารได้แย่ลง นักวิจัยพบว่าคนที่ชอบความสมบูรณ์แบบมักจะรู้สึกละอายใจแบบเรื้อรัง เพราะล้มเหลวในการทำตามมาตรฐานที่สูงของตัวเองที่ตั้งไว้ และอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพจิตในภายหลังได้ ซึ่งในเรื่องนี้ผู้เขียนมีคำแนะนำไว้ให้สองข้อดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่งคือมุ่งเน้นที่การเรียนรู้ไม่ใช่การทำให้ดูดี หลังจากการพูดแต่ละครั้งแทนที่จะถามตัวเองว่าฉันทำได้ดีพอหรือเปล่า ให้ถามว่าฉันได้เรียนรู้อะไรบ้าง ที่จะช่วยให้ครั้งหน้าทำได้ดีขึ้นกว่านี้อีก และข้อที่สองคือมองการพูดในที่สาธารณะเป็นการสนทนาธรรมดา ซึ่งวิธีทำให้การพูดคุยเป็นกันเองมากขึ้นมีหลายๆวิธีดังนี้ครับ หนึ่ง คือใช้ภาษาที่ง่าย เช่นใช้คำว่าและแทนคำว่านอกจากนั้น หรือคำว่าหยุดแทนคำว่ายุติ ตั้งคำถามด้วยครับ เพื่อชวนคนฟังให้มีส่วนร่วมแทนที่จะพูดอยู่ฝ่ายเดียว แล้วก็อย่าท่องจำบทพูด แต่เตรียมหัวข้อสำคัญไว้และพูดอย่างเป็นธรรมชาติ และสุดท้ายครับ ใช้ภาษากายอย่างเป็นมิตร เช่นหันหน้าเข้าหาคู่สนทนา ไม่กอดอก ยิ้มและมองตาเป็นครั้งคราวครับ และเทคนิคสุดท้ายครับ เทคนิคที่สี่ คือจัดโครงสร้างการสนทนา ทำไมโครงสร้างจึงสำคัญครับ การจัดสร้างโครงสร้างความคิด ทำให้สิ่งที่เราพูดน่าสนใจและน่าจดจำมากขึ้น ผู้เขียนเปรียบเทียบกับนักดนตรีแจ๊สที่เล่นดนตรีแบบด้นสด เพราะพวกเขามีโครงสร้างพื้นฐาน แต่สามารถสร้างสรรค์ได้อย่างอิสระภายในกรอบนั้น การมีโครงสร้างไม่ได้จำกัดเรา แต่ช่วยให้เราสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เปรียบเสมือนแผนที่ที่ช่วยนำทางทั้งเราและผู้ฟังด้วยครับ สูตรง่ายๆในการจัดโครงสร้างการพูดคืออะไร ทำไม และอย่างไร ผู้เขียนแนะนำให้ใช้โครงสร้างสามส่วนง่ายๆในการพูดทุกครั้งดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง อะไร หรือ what ในภาษาอังกฤษนะครับ บอกผู้ฟังว่าเรากำลังจะพูดเรื่องอะไร ตัวอย่างเช่น วันนี้ผมจะพูดถึงวิธีการลดความเครียดในที่ทำงาน สอง ทำไม หรือ why ในภาษาอังกฤษ อธิบายว่าทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญกับผู้ฟัง ตัวอย่างเช่น ความเครียดในที่ทำงานส่งผลเสียทั้งต่อสุขภาพ และประสิทธิภาพในการทำงาน การลดความเครียดจะช่วยให้เรามีความสุขและทำงานได้ดีขึ้น และสุดท้ายครับ สาม อย่างไร หรือ how ในภาษาอังกฤษครับ บอกวิธีหรือขั้นตอนที่จะนำไปใช้ได้จริง ตัวอย่างเช่น ผมจะแนะนำสามเทคนิคง่ายๆ ที่จะช่วยลดความเครียดได้ภายใน ห้า นาที สำหรับเคล็ดลับเล็กๆในเรื่องนี้ครับ คุณสามารถใช้โครงสร้างนี้ได้ทั้งการพูดที่เตรียมตัวมาดี และการพูดแบบฉับพลันเช่นกัน ลองฝึกใช้บ่อยๆครับ จนกลายเป็นธรรมชาติ เรามาสรุปส่งท้ายหนังสือเล่มนี้กันสักนิดครับ หนังสือ Think Faster Talk Smarter ของคุณ Matt Abrahams มอบเทคนิคที่ใช้ได้จริงเพื่อช่วยให้เราพูดได้ดีขึ้นในสถานการณ์กดดัน โดยผมขอสรุปอีกครั้งเป็นสี่เทคนิคสั้นๆ ดังนี้ครับ เทคนิคที่หนึ่งคือการจัดการกับความวิตกกังวล รับมือกับอาการทางร่างกาย อารมณ์ และความคิดด้วยวิธีการต่างๆ เช่นการฝึกหายใจ การฝึกสติ และการพูดให้กำลังใจตัวเอง เทคนิคที่สอง ให้มองการพูดคุยต่างๆ เป็นโอกาสครับ เปลี่ยนมุมมองจากภัยคุกคามเป็นโอกาสในการเติบโตและเชื่อมต่อกับผู้อื่นได้ดีขึ้น เทคนิคที่สาม พยายามหลุดจากกรอบความคิดเดิมๆ รู้เท่าทันและเปลี่ยนแปลงนิสัยตามความคิดแบบเดิม พร้อมทั้งปล่อยวางความพยายามที่จะสมบูรณ์แบบออกไปด้วย และสุดท้ายข้อที่สี่ครับ จัดโครงสร้างการสนทนาใช้สูตรที่ว่าอะไร ทำไม และอย่างไร เพื่อทำให้สิ่งที่พูดชัดเจนและน่าติดตาม การพูดอย่างมั่นใจและมีประสิทธิภาพเป็นทักษะครับ แปลว่ามันฝึกฝนได้ เหมือนกับทักษะอื่นๆในชีวิตเรา ยิ่งเราฝึกฝนมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งพูดได้ดีขึ้นเท่านั้น ขอบคุณทุกคนที่รับฟังเนื้อหาในวันนี้จนจบครับ ผมหวังว่าเทคนิคเหล่านี้จะช่วยให้ทุกคนพูดได้ดีขึ้นเมื่อต้องคิดเร็วขึ้นครับ และพบกับสรุปหนังสือแบบนี้ได้ใหม่ในทุกเช้าวันจันทร์เวลา เจ็ดโมงเช้าในวันจันทร์ถึงศุกร์ครับ วันนี้ผม NewVeerachai ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ